ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันศุกร์เนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมหกแปด ลาวพัฒนาออก สี่หนึ่งสี่ สองเจ็ดเจ็ด ครับเลขล่างก็ออกสี่สองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมาก็มาน้ำกันนี่เลยพี่น้องเลข บ่ครับ วันศุกร์ที่สามสิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดกับมาเจ็ดอยู่นะพี่น้องเนาะแต่ว่าเป็นเลขเป่าเจ็ดเจ็ด ครับ สองสามสี่ สองสี่สี่สองมานำกันพี่น้อง นะครับ เอาเมื่อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคาย ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง เจ็ดกับแปด หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามพี่น้อง ครับชุดวินนะพี่น้อง ครับส่วนจับคู่พี่น้อง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสามนะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ ครับ กัน หกหนึ่ง หกสองนะครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับมักสอบตัวใดก็จะลืมกลับตัวน้ำได้อพี่น้องเด้อ เอาก็เตรียมขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับวันจันทร์ที่สามกุมภาพันธ์สองห้าหกแปดนะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาเซียนหนองคายบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปด ครับชุดวิ่นชุดเต็มเพิ่นก็หกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามพี่น้อง ครับจับคู่ให้มีเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม กันหกหนึ่งหกสอง ครับเน้นเจ็ดสองเจ็ดสามแปดสองแปดสามนะพี่น้องเนาะ เอามักสอบตัวใดก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำได้อพี่น้องเด้อ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน หากชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข่าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อสุขๆมันๆ เฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม